หากมีเวลามาเยี่ยมมันนาบ้างเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปต้อง
ไปเฮือ
อย่ามัวไปเหอแสงไฟในเมืองบางครั้ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินจะตังแล้วก็ยังไม่ได้ตัว อะไรวะ
ได้กินไข่ดาว
ได้กินไข่ดาวสดสดข้าวข้าวหำหำฟุ้งฟุ้ง
โทรศัพท์ตาเด้อ ดูตะกร้า อ้าวรองเท้าใคร
หำหำฟุ้งฟุ้ง อะไรต่อวะลุง ลุง
บ้านทุ่ง
อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วอะไรต่อวะ ฮะ
สาวงามทรง
อ๋อจะสาวงามสูงอย่าไปหลงตามหัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้วพี่ลุงป่ามานี้พ่อของพี่ปันนา อะไรต่อวะ เมื่อไรจะกลับบ้านนะจะส่งข้าวมา
เอาห่อขนมมาดิห่อขนมมา
ช่วงหน้าจะได้ไหม
เรื่องหน้าจะได้ไหม ไอตัว
พี่กลับมา
หากพี่กลับมาสิพาตาตาฟังน้องบอกเด้
เอ
อ
อ
ไอต่อ ฮะ
อย่าให้คอยเกิด
อย่าให้ใครเกิดนะพี่อย่ามีเสื้อใหม่ อะไรวะ อะไรวะ
อย่าพาหญิงงาม
อย่าพายิ่งงามกลับมายาน้ำใจ
มันเป็นเพลงหรอก
เอาเอา
พามาได้
หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน
นั่งนู่นให้ยายไปนั่งนู่น
อยู่นู่น